สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม มื้อนี้ได้อ่อมเนื้อพี่น้อง อ่อมเนื้อขมๆ เลยครับ ใส่ผักชีลาวครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้มาเจอมาพ้อกับบ่าวโบคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มาพี่น้องลุยเลยครับ แซ่บๆ ครับผม โอ้โหนะพี่น้อง ผักชีลาวเลยครับ มั่ง โอ้ ขมอำลำดีดีครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ แซ่บหลาย ผักชีลาวกับผักกรอบใส่กันเบิ่งครับ อ่อมเนื้อใส่ผักชีกับบักเขือให้มันถืกกัน แต่มื้อนี้บ่ได้ใส่บักเขือครับ เอามากินกับเอา ก็เฮ็ดขมๆ จักหน่อยพี่น้อง แต่มันมีเพี้ยดีๆ เนี่ย โอ้ หอมห่วยๆ ครับ อันนี้เพี้ยบ่มีครับ เลยใส่แต่ดีขม เนาะ ขนาดใส่แต่ดีขมก็ซดน้ำแบบกลมกล่อมนะครับ ขมๆ นัวๆ ได้แนวกินข้าวแล้วบ่พี่น้อง มื้อนี้ เที่ยงนี่แหละครับ อ่อมเนื้อเลยผมมื้อนี้ ไปซื้อเนื้อมาพอดี เห็นเขียงเนื้อมันบ่ทันปิดร้านก็เลยว่า เอ้า เหลืออยู่ตัวเนื้อ ก็เลยซื้อเนื้อเสือมาอ่อม โอ้ เข้าท่าครับ มันโดนกินเทื่อ ปกติก็มีแต่ก้อยและซอยจุ๊แหละครับ <laughs> อ่อมเนื้อบ่ค่อยได้กินดอกครับ ก้อยกับซอยจุ๊เนี่ยมันเฮ็ดง่ายเนาะครับ บ่ต้องเฮ็ดสุกเลย ได้เนื้อมาครับ สิว่ามาเฮ็ดอ่อมกิน ตั้งแต่พี่น้องมาเห็นตั้งแต่พี่น้องอยากนำกันดอกว่า <laughs> เอฟซีก็บ่หลายคือเพิ่นเนาะครับ จักจั่งใดบุ ค่อยสิดัง ค่อยสิมีคนมาเบิ่งคือหมู่เพิ่น ถ้ามีผู้ติดตามหลายคือเพิ่น มีคนมาเบิ่งคือหมู่เพิ่นก็สิเป็นตามีกำลังใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดไปเพื่อวันหนึ่งมีคนมามักมาชอบฟลุกได้คือหมู่เพิ่นนะครับ ก็เลยเฮ็ดไปสู่พี่สู่น้องเบิ่งล่ะ นี่ครับพี่น้อง เทื่ออยากนำครับผม ยั่วๆ นำกันนะครับ ว่าหน้าหนาวเหี่ยสั่นเลย พี่น้อง เบิ่งคำนี้ครับผม ยั่วๆ ครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดคอมเมนต์ให้นะครับ ยอดวิวบ่หลายครับ ได้กินอิ่มอยู่ดอกครับพี่น้อง เฮ็ดไปโลดละ สู้ต่อไปครับเฮา ทั้งเนื้องัว เนื้อเสือ ทั้งคันแทนานะครับพี่น้อง รวมกันอยู่ โอ้ เนื้อสับเราพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เผ็ดๆ ขมๆ ครับ เอาละพี่น้อง ถึงวางที่ได้อำลาพาจากเขาเด้อครับพี่ หมดพอดีพี่น้อง ได้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม
ขอบคุณครับ